สำหรับกล้องกับแกล้มซาแนลนะครับ วันนี้เราจะทำเมนูตำบักหุ่งนะครับ ในที่ใส่แว่นใส่กันพริกเข้าเด้งเข้าตานะครับ นี่ นี่ครับ ใส่นี่เราก็มีมะฮุ่งนะครับ มีมะฮุ่งแล้วนี่ เห็นไหมนี่ นี่มะเขือเทศ มะเขือเหลนนะครับ อันนี้มะกอกหรือมะเงกนะครับ นี่คือมะเงก นี่มะกอกครับ
บ่ต้องโชว์ขึ้นมา กล้องตามบ่ทัน
อันนี้มะนาวนะครับ นี่ครับ มะนาวนะครับ นี่ อันนี้ปลาเลยครับ ปลาทอดนี่ครับ ขั้นแรกแล้วก็ใส่พริกผงและพริกนะครับ ผงนะครับ ใส่พริกแห้งนะครับ มันหน้าฝนมันก็เลยแสะเนี่ย นี่ใส่กระเทียมเข้าไปเนี่ย ตำเสร็จแล้วเราก็ใส่บักหุ่งนะพี่น้อง ใส่เนี่ย ใส่มะเขือเทศลงไป นี่ครับ ใส่มะเขือเทศลงไปนะครับ นี่ ใส่มะเขือเทศหรือมะเขือเหล่น อีสานบ้านเฮามะเขือเหล่น ใส่ให้หมดเลยครับ ใส่ให้หมดไปเลยครับ อันนี้คือมะกอกนะครับ มะกอก หน้านี้เราก็ต้องแช่ใส่ตู้เย็นไว้นะครับ นี่ จากนั้นแล้วก็โขลกตำอีกครั้งหนึ่ง ฟังเสียงครับ ดูน้ำพุ่งใส่ตาเลยครับ ตากล้องตาแตกไปเลยนะครับ หลบไม่ทันนะครับ งั้นพ่อครัวจะใส่แว่นนะครับ นี่คือเหตุผลที่พ่อครัวใส่แว่น มันรู้จักบ่ พอน้ำมันเยอะๆ ตำไปเรื่อยน้ำจะแตกไป ไอ้ตัว ตำจั่วๆ คนนี้ครับ เส้นบักหุ่ง เส้นบักหุ่ง ใส่เข้าไปเยอะ นี่บักหุ่งนะครับ มาจากสวนหลังบ้านนะครับ บักหุ่งเฮือ เราเรียกบักหุ่งเฮือนะครับ ไม่ได้ปลูกเอง หว่านไปก็เกิดนะครับ ถ้าปลูกเองแล้วมันก็ตาย เลยต้องหว่านไปเลยครับ เราไม่ต้องอะไรมากมาย หว่านอย่างเดียว แล้วแต่มันจะเกิด ไม่เกิดก็ตายนะครับ ตัวไหนรอดคือตัวนั้นจะได้กินนะครับ ใส่มะนาวลงไปสักลูกหนึ่งนะครับ แถมเปลือกด้วย แถมเปลือกมันลงไปเลยนะครับ
พอแล้ว
เนี่ย
มะกอกก็หน่วยหนึ่งล่ะ
กอกก็หน่วยหนึ่งนะครับ มันเหนียดด้วยไหมครับ เมียว่า ต้อง
มันสิตำเททิ้งดอกรุ่นนี้
นะครับ ทำยังไงก็อร่อยนะครับ
มันสิสะแตกได้ติ
ทำอะไรก็อร่อยนะครับ แบบนี้ทำอะไรก็อร่อย ใส่ด้วยผงนัวซุป ใส่เยอะยิ่งอร่อยเยอะ แต่หัวจะหลุกจะหล่อนนะครับ ก็ใส่ปลาร้า ปลาร้าแล้วเนี่ย ปลาแดง
ต้องไปโฆษณาให้เขา
โอ้ ว่าจะโฆษณาหน่อย ไม่ได้ตังค์นะครับ ก็เลยไม่โฆษณาครับ ตากล้องบอก อย่าไปโฆษณาให้เขา ตากล้องว่า เอาตัวเองให้รอดซะก่อนนะครับ
เออ ไม่ต้องโฆษณาให้เขา เขาขายดีอยู่
เขาขายดีอยู่นะครับ ตัวเองให้รอดซะก่อน แล้วเราก็ตำนะครับ คลุกเคล้าให้เข้ากัน เขาเรียกว่าคนเลนะครับ คนเลนะครับ ตากล้องเป็นไงครับ ไม่กินนะครับ ครับ ตากล้องไม่มีดังนะ โทษที หลังจากนั้นเราก็มาซิมดูนะครับ โอ้โห
กินน้อยก็ได้ดอก คำใหญ่ตาย
อ๋อ สุดยอดครับ
พอแล้วไปเจ๊ สุดยอดยังเติมอยู่
เติมปลานิดหน่อย ขาดไปหมดนะครับ เหลือแต่แซ่บ
ขาดอะไร
ขาดแซ่บ
เว้าเป็นตากินแล้วเว้ย ขาดความแซ่บเนาะ
ขูดนะครับ เราจะเทให้ดูนะครับ ไม่เหนียว โอ้ ฟังเสียง ฟังเสียง ขูด
ขูดแฮงเลย โอ้ ขนลุก
เพราะนะครับ โอ้ สุดยอด สุดยอด
ตำบักหุ่งเฮิมใส่มะกอก เข้าสูตรเลย
ครับ มาเสร็จแล้วครับ เราสามารถกินกันนะครับ ไปเปลี่ยนแว่นนะครับ ขอแว่นหน่อยสิ ขอแว่น ขอแว่น ขอแว่นสีอะไรครับ ขอแว่นสีอะไร
สีเขียว
สีเขียวอ่ะ อ๋อ ตาบอดสีนะครับ ตากล้องตรงนี้ บอกแล้วอย่าเซิงแต่น้อยครับ งั้นเราเซิงแต่น้อยก็ตาบอดสีกันนะครับ
ย่านบ่ได้ผัวเนาะ
โอ้ครับ โอ้ เราจะมาซิมนะครับ กินนะครับ โอ้ ตำบักหุ่งแล้วพี่น้องเลยบาด อ้าว
ย่านแต่เขาบ่ฮู้
ปรากฏว่ามันอร่อย ปรากฏนะ พอดีผ่านไปแถวสายห้วย พอดีได้มาครับ เก็บมาครับ มาโลนึงนะครับ 150 นะครับ หวาน แซ่บครับ ครับ แซ่บครับ แซ่บ อร่อยมากครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เอาแค่นี้ก่อน เพราะตากล้องหิวข้าวแล้วนะครับ ตากล้องเริ่มบ่นแล้วครับ ก็ขอลากันแค่นี้นะครับ คลิปหน้าจะทำอะไรก็คอยติดตามเอานะครับ โชคดี